สเปคหายากมาอีกแล้วแบบนี้ออโต้นะจ๊ะ บอกก่อนเลย คันนี้ 2022 เกียร์ออโต้เครื่อง 1.9 บอกเลยว่าสวยสุดๆ ใครหากระบะนะครับ ที่เป็นเกียร์ออโต้มาดูคันนี้เลย และไม่ใช่ออโต้ธรรมดานะ มันเป็นแคปเตี้ยนะ มันเป็นแคปเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับ แคปเตี้ยเกียร์ออโต้ตัว S บอกเลยสเปคนี้หายากมาก ดูภายในกันก่อนว่าสวยแค่ไหน นี่นะ มันเป็นตัว S นะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วย จิ้มเกียร์ให้ดูหน่อย มันเป็นเกียร์ออโต้นะ รับเป็นตัว S เป็นเครื่อง 1.9 ล้อ T37 ไม่ชอบบอกได้เปลี่ยนให้นะครับ หรืออยากได้ล้อเดิมจัดให้ เรามีให้ครบ ใครหานะ อีซูซุที่เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นรถแคปและเป็นตัวเตี้ยนะ ทุกได้นะครับ และก็ขับง่ายด้วย ต้องคันนี้เลย ตอบโจทย์แน่นอน มีคันเดียว เพราะฉะนั้นจองให้ทัน มีแค่คันเดียวเท่านั้น สวยครบจบที่นี่ All New ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้รถเป็นสเปคแคปนะครับ ใครหามาที่นี่เลย เพราะว่ามีแค่คันเดียวเท่านั้น สวยครบจบที่เรา6บาทออกได้ สวัสดีครับ